จะเป็นอย่างไรถ้าฟุตบอลไม่มีกรรมการอีกต่อไปใน FC 25 และอย่างที่ทุกคนเห็นผมได้ทำการปิดการฟาวล์ในทุกรูปแบบออกไป และแน่นอนผมเลือกที่จะมาดูอาร์เซนอลเพราะว่าพวกเขาเสียผลประโยชน์สูงสุดถูกไหม ในคาราบาวคัพมาแพ้จุดโทษให้กับลิเวอร์พูลถึงรอบก่อนอานอน จะมีโอเดอร์การ์ดดอบอลแต่รอบนี้ลิเวอร์เองก็มีเลบรอนเจมส์นะ ใน FA คัพก็ยังมาแพ้ให้กับฟอเรสต์อีกจะเหลือกี่ถ้วยวันนี้เข้ามาที่หนึ่งใน UCL รอบลีกเฟสมาแบบสบายๆอ้าวยังไม่ทันไรแพ้ให้กับ PSG ตกรอบซะแล้ว ในลีกนี่ไม่อยากพูดถึงเลยจบอันดับที่ 4 ยังไม่พออยู่ใต้ตีนแมนยูอีก เงินก็เคยให้แล้วในคลิปก่อนกรรมการก็เอาออกให้แล้วในคลิปนี้แล้วเมื่อไหร่พี่จะเอาแชมป์สักทีวะเพื่อบางคนอาจจะสงสัยแล้วลีกอื่นเป็นยังไงบ้าง และแน่นอนเรอัลมาดริดได้แชมป์ลีกทุกคนก็รู้ว่าทำไม เรามาดูกันดีกว่าว่าลิเวอร์พูลในอีก 5 ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรใน FC 25 เริ่มต้นด้วยมามาดาชวิลี่ stat 90 แบ็กซ้ายเป็นอาเลคันโดน บันเด เซนเตอร์ตัวแรกเป็นซาลิบาสงสัยจะทนเฝ้าแชมป์ไม่ไหวเลยต้องขอย้ายทีม เซนเตอร์อีกตัวเป็นคุนเดที่ stat เอาเรื่องเลยทีเดียว แบ็กขวาเป็นคอนเนอร์แบรดลีย์ถึงจะไม่มีโคนาเต้กับฟานไดแต่แผงหลังชุดนี้ก็ดูดีใช้ได้เลย ต่อมาเป็นเกรวันเบิร์ชที่ดูจาก stat แล้วร่างทองสุดๆ ต่อมาเป็นมูเซล่าและพ่อหนุ่มสุดเซ็กซี่โซบอสไลที่ตอนนี้โหดสุดๆ ต่อมาเป็นกักโปสที่ stat ถึง 90 เลย ต่อมาเป็นโรดริโกที่น่าจะเพิ่งกลับมาจากอินเดียเลยอยากลองมาเล่นพรีเมียร์ลีกดูสักหน่อย ต่อมาเป็นเอนดริกนักเตะที่ขี้เกียจอาบน้ำที่สุดในโลกมาแทนที่นักเตะที่ยิงชนเสามากที่สุดในโลก อันไหนจะดีกว่ากันวะ ส่วนบังโมก็ยังอยู่ที่ลิเวอร์แต่เป็นตัวสำรองในที่สุดลิเวอร์ก็สำรองบังเป็นสักทีนะ เรามาดูกันดีกว่าว่าแมนยูในอีก 5 ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรใน FC 25 เริ่มต้นด้วยเอลไทเบนเดอร์ stat 89 ไม่มีโอนาน่าแล้วแฟนแมนยูเสียใจกันไหม คนต่อมาเป็นมิโลสเคอร์เคสที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ ต่อมาเป็นพีเต้มีแต่แฟนแมนยูเท่านั้นแหละที่บอกว่าพี่แกดุดันดุดันแบบใด เซนเตอร์อีกตัวเป็นยอโรส่วนแบ็คขวาเป็นดาโรที่ไม่รู้ว่าตอนนั้นเลิกรั่วหรือยัง ต่อมาเป็นอูการเตและไมนูที่เก่งอยู่แบบนึงมั้งแล้วตอนนี้ยังเก่งอยู่หรือเปล่า ต่อมาเป็นกานาโชที่อยากจะเป็นให้ได้เลยโรนัลโด แต่ถ้าดูจาก stat ตอนนี้แล้ว ก็ไม่แย่เท่าไหร่หรอกมั้ง ต่อมาเป็นเชอร์คีที่ stat โคตรโหดมาแทนที่ ไอ้หนวดขี้บ่นที่บ่นไปทุกเรื่องจริงๆ ต่อมาเป็นวิกเตอร์กิโอคริสลาก่อนนะฮอเจเลนลาก่อนนะเซิร์กซีคนสุดท้ายจะเป็นใครไปไม่ได้อามาดดิยาโลความหวังสุดท้ายของแฟนแมนยูและนี่ก็จะเป็นภาพตอนที่แฟนแฟนแมนยูเห็นอามาดตอนเล่น ผมให้เงินอาร์เตต้าปีละ 1,000 ล้านเหรียญจนกว่าอาร์เซนอลจะได้แชมป์ลีกใน FC 25 เริ่มด้วยปีแรกเราซื้อราฟาเอลเลอาและเตานินจา ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมให้เงินไปตั้งเยอะ แต่อาร์เตต้าก็ยังเลือกที่จะซื้อตัวมาแค่นี้ แต่ลาก่อนนะคิงค่ายอ้าวขนาดมีกองหน้าคนใหม่ปีแรก ก็ยังได้เป็นยามเฝ้าแชมป์อีกตามเคย หรือเป็นเพราะไอ้นินจาเต่ามันล้ำหน้าเยอะเกินวะ เฝ้าแชมป์อะไรก็ยังไม่เจ็บใจเท่าเฝ้าแชมป์ให้แมนยูนะ ใน UCL ปีแรกก็เข้ามาเจอกับทีมหน้าโหน่งในรอบชิงได้แต่ก็แพ้เหมือนเดิม ในปีที่2อาร์เตต้าได้ทำการเสริมอัลฟอนโซเดวิและเดยองเข้าไปในทีมทีนี้ค่อยดีน่ากลัวขึ้นมาหน่อยทีมขนาดนี้คงไม่ได้เฝ้าแชมป์แน่ๆแต่มันเฝ้าหนักกว่าเดิมด้วยแถมยังไปเฝ้าให้กับเจ้านายเก่าซิตี้เหมือนเดิม แถม UCL ปีนี้ก็ยังไปแพ้ให้กับแฮร์รี่เคนอีกพอแล้วกลับไปเปิดกาดยาหม่องถ้วยทองต่อไปดีกว่า ผมรวมนักเตะที่เก่งที่สุดจาก 11 ทีมในพรีเมียร์ลีกมารวมตัวกันมาดูกันว่าพวกเขาจะได้แชมป์หรือไม่ใน FC 25 กฎของเราก็คือสามารถนำนักเตะมาได้แค่ทีมละ1คนเท่านั้นและนี่ก็คือ 11 นักเตะที่เว็บ Spotify คัดมาว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในช่วงนี้ และแน่นอนผมให้พวกเขาไปอยู่ที่สเปอร์เพื่อสเปอร์จะได้มีถ้วยกับเขาบ้าง และพวกเราก็ได้แชมป์จริงๆ ครั้งแรกในรอบ 3,600 ล้านปี แต่ใน FA คัพแพ้จุดโทษให้กับเชลซีที่ไม่มีคนพม่าอยู่ในทีม ตกรอบ ชนะรอบ 8 ทีมในถ้วยนาแอด ชนะนิวคาสเซิลในรอบ 4 ทีม ในรอบชิงมาเจอกับทีมนายหอยและอาหนงสล็อตแม้คนไทยเยอะจริงๆ และพวกเราชนะได้มาอีกหนึ่งถ้วย ในยูโรเพื่อถล่มบิซิกเทอร์สในรอบ 8 ทีม ชนะวิทอเรียเข้าสู่รอบชิงถล่มแอตเลติกบิลบาโอในรอบชิง สรุปได้มาทั้งหมด 3 แชมป์ในปีเดียวสเปอร์สได้แชมป์ง่ายๆ เลยแค่เราไม่ใช้นักเตะของสเปอร์สเลยสักคน จะเกิดอะไรขึ้นถ้านักเตะยอดแย่ในพรีเมียร์ลีกมารวมทีมกันแต่พวกเขาอยู่ในร่างทองใน FC 25 เริ่มจากกองหน้านิโคลัสแจ็กสันที่เน้นทักไปหาสาวๆ ใน IG มากกว่าทำประตู ต่อมาเป็นแรดฟอร์ดปีกซ้ายสายย่องเพื่อนทำงานแรดทำไร ต่อมาเป็นผอ.โรงพยาบาลคนใหม่ของแมนยูเมสันเมาท์ถามจริงตั้งแต่ย้ายมาลงไปกี่นัดแล้ววะ กลางรับ2ตัวเป็นคานวินฟินลิปและบิซูมากลางเน้นทำเกม เสีย ส่วนแผงหลัง 5 ตัวบาดเดโก ดาโรเอยโอนานาเอยทำประตูรวมกันมากกว่ากองหน้าแมนยู2ฤดูกาลรวมกันอีก ส่วนปีกขวาที่ผมปิดเอาไว้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากแอนโทนีเดโกไม่ใช่เพราะเขาเป็นนักเตะยอดแย่แต่ผมเอามาเพื่อเป็นเกียรติว่าครั้งนึกเราเคยเตะบอลกับนักบอลที่เก่งที่สุดตลอดกาลและพวกเราได้แชมป์ลีกในยูฟาแชมเปี้ยนลีกเราจบที่1ในรอบลีกเฟสตกแอตมาดริดตบ 1-1-5 ซิตี้เจอยูเว่รอบรองและแอนโทนียิงประตูชัยเข้าสู่รอบชิงแพ้สเปอร์สในรอบชิงก็คงจะมีแต่โลกที่ไม่ใช่ความจริงเท่านั้นและที่สเปอร์สจะได้แชมป์ติดท็อป 5 ยิงประตูในลีกไปถึง 3 คน และใน UCL แรดฟอร์ดเกือบทำฝันของเบนซี่ให้เป็นจริง จะเป็นอย่างไรถ้าทุกทีมต้องใช้ผู้รักษาประตูแทนกองหน้าใน FC 25 อย่างที่ทุกคนเห็นผมได้สลับตำแหน่งหน้าเป้าของทุกทีมกับผู้รักษาประตู และวันนี้เราก็จะมาโฟกัสกันที่ลิเวอร์พูลเพราะผมอยากรู้ว่าลิเวอร์พูลที่ไม่ได้ใช้เดอะโกดาวินเป็นกองหน้าแล้วจะย่อยยับแค่ไหน ในคาราบาวคัพก็ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมมาแบบหวุดหวิดในรอบ 4 ทีมก็เอาชนะมาได้แต่ต้องไปเจอกับอาร์เซนอลที่เอาชนะแมนยูมาได้เจอทีมเฝ้าแชมป์แบบนี้งานง่ายหรือเปล่านะ นั่นไงแล้วก็เป็นแบบที่คิดชนะอาร์เซนอล3-0ในรอบชิงสงสัยจะชอบอันดับนี้จริงๆละมั้งพี่นอน ใน FA คัพก็ชนะเชลซีเข้าสู่รอบชิง ในรอบชิงแพ้ให้กับ 115 ซิตี้แต่ก็ยังดีที่ไม่ได้แพ้ทีมแชมเปี้ยนชิพเหมือนชีวิตจริง ใน UCL ถล่มมาดริดโดยที่ไม่ใช่ดาวิน ตามด้วยแก้แค้นซิตี้ถล่มแอตมาดริดในรอบรอง ชนะบาซ่าในรอบชิงนี้ขนาดเดอะโกตเป็นผู้รักษาประตูนะ และพวกเราชนะลีกแล้วดูพวกผู้รักษาประตู เขาทำประตูกันสิ ส่วนใน UCL อเลซอนเปิดเบนซีโม จะเป็นยังไงถ้าแมนยูยุค 2008 กลับมาลุยลีกอีกครั้งจะได้แชมป์หรือไม่ ใน FC 25 นี่เป็นแมนยูชุด 2008 ที่ผมเลือกมา ถ้าถามว่านานี่ไปไหนพี่โดยุคปัจจุบันยังแอบเคืองอยู่หน่อยๆ เลยไม่ได้เอามา ดูจากทีมในตอนนี้แล้วยังรู้สึกว่าน่ากลัวและมีออร่ามากกว่ายุคปัจจุบันหลายคุ้ม เริ่มด้วยถ้วยหน้าแอดรอบ 8 ทีมเจอทีมอะไร ก็ไม่รู้ชนะ2-0 เข้ารอบ ในรอบ 4 ทีมเจอกับเบิร์นลีย์เกือบแพ้แต่ชนะลูกโทษ และเข้าสู่รอบชิงไปเจอลิเวอร์พูลที่เอาชนะลูกโทษแมนซี1-1-5 มาเหมือนกัน รอบชิงเจอกับเป็ดน้อยเป็ดเหลืองเป็ดแดงแล้ว ก็ชนะไป2-1 ตบกาลาตาซารายในยูโรปาคัพรอบ 8 ทีม ตบแอตเลติกบิลบาโอเข้าสู่รอบชิง เจอกับแฟรงก์เฟิร์ตในรอบชิงในตอนที่มามุดยังไม่ย้ายออกและพวกเราชนะไป3-0 และเรากลับมาได้แชมป์ลีกอีกครั้งโดยมีทั้งหมด 99 แต้มและแพ้ไปแค่ 3 นัดเท่านั้นแมนยูยุคนี้คงไม่มีภาพนี้ให้เห็นหรอกนะ จบฤดูกาลพี่เวนเป็นคนเดียวที่ทำประตูติดท็อป 5 จะเป็นยังไงถ้าผมนำ3ประสาน msn กลับมาอีกครั้งในบาร์เซโลนายุคปัจจุบันใน FC 25 และอย่างที่ทุกคนเห็นนี่จะเป็นบาซ่ายุคปัจจุบันที่มี 3 ประสาน msn อยู่ด้วยใจจริงก็แอบเสียดายหนุ่มยะลาที่พี่เมสกลับมาเลยต้องไปสำรองก่อน และในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟเจอกับเบรสต์ชนะ2-0เข้ารอบ ในรอบ 16 ทีมชนะอาตาลันตา6-3 บาเยิร์นโดนแอตมาดริดกดไป3-0คำสาปแฮร์รี่เคนนี่ของแรงจริง ในรอบ 8 ทีมเจอกับมิลานที่เพิ่งได้วอลเคอร์ไปแต่ช่วงหลังๆ วอลเคอร์นอกใจเมียเก่งกว่าเล่นเกมรับอีกนะ และพวกเราชนะไป5-1 อาร์นอนตกรอบอีกตามเคย ในรอบ 4 ที่เราเอาชนะอินเตอร์มิลานไป6-3 และเลเวนคูเซเอ้ยเวนเลซูเขาเอ้ยเลเวอร์คูเซนเอ้ยถูกแล้ว เอาชนะแอตมาดริดไป2-1 ในรอบชิงเราเจอกับเลเวอร์คูเซนและชนะ4-1 และเราได้แชมป์ลีกและเมสซี่ยิงไป 32 ประตูใน 38 นัด เอ็มปาปิตี้น่าจะติดล้ำหน้าอยู่เลยไม่มีชื่อในท็อป และใน UCL เมสซี่ก็เป็นอีกคนที่ไปถึงฝันของคาริม